สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ ไดเมนชันนะครับว่า คุณพ่อต้องบอกก่อนเลยว่าไดเมนชันเนี่ยคุณพ่อไม่ถนัดในการจัดก็เลยไปปรึกษาน้องโฟกนะฮะน้องโฟกก็เลยแนะนำการ์ดหลายๆใบให้คุณพ่อลองใช้ดูนะก็ได้ลองได้เล่นแล้วนะฮะก็ดีขึ้นกว่าที่ตอนแรกจัดไว้เยอะนะครับก็ต้องขอบคุณน้องโฟกด้วยนะฮะที่ แนะนำการ์ดหลายๆใบนะครับมาเป็นไดเมนชัน ตอนนี้คิดว่าในใจคิดว่าจะทำไว้2สายก็คือสายนี้กับสายไคจูนะสายสัตว์ประหลาดก็ มาเริ่มสายหลักกันก่อนนะครับก็เป็นสายไดไลเนอร์นะครับมา ตัวเริ่ม มีอยู่2แบบนะมีเป็นไอโกยูชะกับอีกตัวหนึ่งนะก็ใช้เป็นโกยูชะเพราะว่าตรงสายนะมันเป็นหุ่นยนต์ก็เลย ใช้เป็นโกยูชะนะ ไหลทับจั่วนะครับตัวเริ่ม เกรด3ตัวหลักนะฮะแน่นอนว่าต้องยืน van เป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับกับสุดยอดยนต์ต่างมิติไดไลเนอร์นะฮะ เกรด3มี force ยืน 13,000 continue ในช่อง Vanguard การ์ดเกรด3ทั้งหมดจะได้รับ shield 10,000ทำให้เกรด3บนมือเราไม่โง่นะฮะเพราะว่าไดเมนอะตอนนี้ deck มันไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าเกรด3มันเยอะแล้วเสร็จแล้วถ้าเราไม่ได้ยืนเป็นไดไลเนอร์เนี่ยเราจะลำบากแล้วเพราะว่าเกรด3บนมือเราทำอะไรไม่ได้เลยเราจะมาป้องกันก็ไม่ได้เอามาแค่ช่วยตีหรือไม่ก็ต้อง ride ใหม่เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ยืนเป็นไดไลเนอร์ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะแล้วก็ skill เก่งของมันนะครับ Active Vanguard once per turn blast 1 soul 1เปิด deck 7ใบเอา1ใบขึ้นมือถ้าการ์ดที่เอาขึ้นมือเป็นเกรด3ตัวมันจะบวก 20,000 บวกคีด้วยก็กดดันมากๆเป็นท่ากดดันสุดๆนะฮะกับ Dimension นะ ใส่4นะครับ ตัวเกรด3อีกใบหนึ่งที่ใส่ก็ของใหม่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น full art นะก็ได้มาจาก My Turn นะครับ ไดซอรัสเป็นเกรด3มี force ยืน 13,000 นะครับ Continue Vanguard ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อ damage 1ใบก็มี2 dam บวก 10,000 3 dam บวก 15,000 4 dam บวก 20,000 นะครับอีก skill นึง auto rear guard นะฮะเมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้โจมตีถ้าพลังของ Vanguard เป็น 35,000 หรือสูงกว่า counter blast 1เอาตัวเนี้ยยัด soul van Vanguard จะได้รับพลัง 10,000 แล้วก็บวก1 drive นะฮะก็เพิ่มความแรงให้ van แล้วก็เพิ่ม drive ให้เพิ่ม drive ให้ van ด้วยนะ ก็สามารถทำให้4ตีได้4 wave เอ้ยไม่ใช่4 wave 4 drive นะฮะ นี่ ใบนี้น้องโฟกแนะนำมานะว่าให้ติดไว้2ใบนะเก่งมากหัวหน้าหน่วยต่อสู้เกรกิโอนะก็จริงๆนะได้ลองใช้แล้วก็ค่อนข้างจะแบก เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดี1ตัวนะครับเป็นเกรด3ยืน 13,000 ไม่มี force นะฮะ skill บนในช่อง van ไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอก skill ในช่อง van นะถ้าแบบไม่เดือดร้อนจริงๆนะเมื่อลงสนามในช่อง van คู่แข่งสามารถ blast 1ได้ถ้าไม่ทำ เราจะได้ดู2ใบอัน1ใบขึ้นอัน1ใบ ดูการ์ด top deck call 2ใบลง rear เลยก็ได้ฟรี2ใบก็ ตอนตรงข้ามก็ต้องเสีย blast ให้เราถ้าไม่เสียก็ต้องไอ้นี่ก็เป็นตัว ride ฉุกเฉินแต่มันไม่ได้ force นะ skill ใช้จริงๆคือ skill ล่างนะฮะ auto Vanguard rear guard เมื่อ Vanguard เราถูกโจมตี soul blast 1เคลื่อนย้าย rear guard ของเราไม่เกิน2ใบลงช่อง guardian สามารถเอาเกรด3แล้วสมมติยืนเป็นไดไลเนอร์อยู่แล้วเอาไอ้เนี่ยอยู่ต่อตูด van หรือต่อตูดข้างก็ได้ แล้ว van เราถูกโจมตีปุ๊บ soul blast 1เลื่อนเกรด1กับเกรด3มาก็ได้ที่เป็นเอามาช่วยตีไปมาช่วยการ์ดก็จะเกรด3จะมี shield หมื่นเกรด1ก็ shield หมื่นก็ถือว่า การ์ด20,000ได้เลยจากในบอร์ดที่เป็นเกรด1ที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วฉุกเฉินก็ เอาไปการ์ดเลยนะครับเป็นตัว ช่วยคุณพ่อหลายทีมากในการเล่นนะสุดยอด ของดีนะฮะใส่2ใบพอเพราะว่า deck นี้มันหาเกรด3ขึ้นมือง่ายมันเปิด7หาของไงมันเปิด7หา2หาของทุก turn อยู่แล้วก็เลยง่ายนะฮะ ใส่เกรดไดยูฉะไว้3ใบนะครับเป็นเกรด3มี force ยืน13,000เป็นท่าไม้ตายซึ่ง เอาจริงๆว่าถ้าไม่คิดว่าจะปิดเกมนี้ได้หรือถ้าฝั่งตรงข้ามแบบไม่ตายก็มือแตกอ่ะ ก็ ยังไม่ต้องจำไหลเพราะว่ามันจะเหนื่อยเราในการเล่น turn ไปหรือถ้ามือเรามี heal เยอะมี draw PG เยอะมี ตัวกัดเยอะแบบ ที่ไม่ใช่เกรด3อ่ะเพราะว่าถ้ามือเรามีเกรด3อย่างเดียวล้วนๆเลยอ่ะ มันจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้ายืนเป็นเกรดไดยูชาเพราะว่า ไอเกรด3หมดจะไม่มี shield เพราะว่าไม่ได้เป็นไดไลเนอร์ไงเพราะฉะนั้น ถ้ามือเราไม่หนาแบบ trigger 20,000กับ PG เยอะจริงๆคุณพ่อไม่แนะนำว่าให้ ride นะหรือว่ามือเราไม่มีไดไลเนอร์ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ นั่นก็คือตอนปิดเกมหรือถ้าลงเกตไดอยู่เนี้ยตอนเนี้ยไปอ่ะ มือตรงข้ามต้องการ์ดมือแตกกันนะเพราะอาจจะเห็นนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้ ride PG เลยไม่ได้จั่ว PG เลย ก็น่าเสี่ยงถ้าอย่างนั้นแต่ว่าถ้าแบบฝั่งตรงข้ามมี PG แน่ๆแล้ว 2-3 ใบอย่างเงี้ยหรือเจอ Protect อะไรพวกเนี้ยก็ คุณพ่อคิดว่าจะเหนื่อยเกินไปถ้าจะ superior อะไรไอเกตไดกลางเกมนะฮะ ก็เป็นพลังยืน13,000มี force เกรด3นะครับ skill auto Vanguard ไม่ลงสนาม unit แถวหน้า3ใบจะบวกตัวละ10,000อีก skill หนึ่งจากบนมือนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ที่ Vanguard เกรด3เราโจมตีถ้ามีพลัง 45,000 หรือสูงกว่า blast 1และ turn นี้ไม่มีการ์ดลงช่อง van มันเขียนเผื่อไว้ เขียนเผื่อไว้กัน stride กัน superior ride หรือกันอะไรก็ตามเพราะว่า ถ้ามีการ stride ก็ถือว่ามีการลดช่อง van เพราะฉะนั้นไอ้นี่จะ superior ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องยืนงงๆเป็นเกียรติ3ห้าม ride ถ้าไม่มีการ ride หรือไม่มีการอะไรใน turn นี้ ride stride อะไรก็ได้ทั้งสิ้นไม่ได้ พลัง 45,000 ตีเสร็จ blast 1เอาการ์ดไปนี้จากมือ superior ride ในสภาพ stand แล้วก็แถวแล้วก็ skill บนก็จะเกิดก็แถวหน้าก็บวกหมื่นแล้วก็ได้1 force นะครับ ก็เป็นอย่างที่บอกนะเป็นตัวถ้าไม่ตายจริงๆแบบถ้าไม่คิดว่าจะปิดจริงๆพ่อก็ไม่ค่อยแนะนำให้รีบกดเร็วนักนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะ full art นี้ได้จาก My Turn เหมือนกันนะครับ เป็น Platinum S นะฮะ พลังหมื่นเกรด2นะครับ พลัง shield 5,000 Continue ในช่อง Vanguard ใน turn เราตัวมันจะตีบวก 5,000 ในช่อง van นะ อีก skill หนึ่ง skill แบกจริงๆ คือ auto rear guard once per turn นะครับ เมื่อมันโจมตี ถ้า Vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า มีพลังโจมตี 30,000 หรือสูงกว่า soul blast 1ตัวมันบวกหมื่นบวกคิจนจบ turn ไม่ได้จบการต่อสู้นะ จนจบ turn ฉะนั้นถ้ามันถูกงัดขึ้นมาก็จะตีอยู่ที่ 22,000 คิเหมือนเดิม มันดีตรงที่มันไม่ต้องใช้ dam เพราะว่า dam deck เนี้ยไม่มีหงาย dam เลยไดเมนไม่มีหงาย dam เลย เพราะฉะนั้นมัน ถ้าใส่ตัวใช้ dam เยอะอะมันจะ เล่นยากเล่นยากมากๆ เพราะฉะนั้น ไอตัวไม่ใส่ dam เนี่ยไอไม่ต้องใส่ตัวใช้ dam อย่างเงี้ย แล้วท้ายเกมเงี้ยมันจะตีอยู่ที่20,000เหยียบ force ก็เป็น32,000 คิ แล้วก็ถ้ามี trigger หรือเกตไดมา buff อีกก็จะเป็น40,000 50,000ก็บวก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 ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นตัวช่วยซ้ำของอีกทีหนึ่งให้ van เราได้นะ ถ้าแบบ van เราตีไม่ฮิตแล้วอะไรพวกนี้นะ ไอตัวนี้มาเล่นต้นเกมนะครับ มาเล่นกลางเกมถึงต้นเกม จริงๆอาจจะใส่2ใบก็ได้นะ คุณพ่อติดไว้3ใบนะ เป็น Quick Hero Active Mark เป็นเกรด2พลังหมื่นนะครับ shield 5,000 auto rear guard once per turn นะครับ เมื่อ Vanguard เราโจมตี ถ้า Vanguard เรามีพลัง30,000สูงกว่า blast 1ลุกตัวมันก็ อย่างที่บอกนะ เอามาเล่นต้นเกมกับขึ้น3ปุ๊บ ก็ แล้วถ้าอันนี้ได้แบก force สัก force หนึ่งหรือสัก มีตัวต่อตูดมันอะไรพวกนี้ก็ตัวต่อตูดตี18,000แล้วก็ถ้า van ตีได้ trigger ก็ให้มันก็ให้ไอ้ข้างนี้ต่อก็ได้แบบ เล่นแค่2เลนแล้วถ้ามี blast เหลือมากๆแบบ dam ไหลต้นเกมอ่ะก็เล่นได้นะฮะ มีสัก2-3 dam อะไรพวกเนี้ย ยังใส่ไดดากอนไว้นะฮะ 4ใบเลย เกรด2พลังหมื่น shield 5,000นะครับ active Vanguard rear guard once per turn soul blast 1เลือก van 1คนบวก 5,000 ใช้ง่าย เอามาปัดเศษนิดหน่อย อีก skill หนึ่ง continue ในช่อง rear guard ถ้า Vanguard เรามีพลัง 35,000หรือสูงกว่า ตัวมันจะบวกหมื่นเป็นตี20,000เอง โดยที่ไม่ต้องเหยียบ force นะก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยตีแรงๆได้โดยที่ไม่เสีย blast เพราะ deck นี้เนี่ย blast จะค่อนข้างจะให้ใช้ให้ van ใช้ซะเยอะนะฮะ กอลลี่เมเกอร์ติดไว้2ใบนะครับ อันนี้ตอนที่รีวิวน้องในช่องก็บอกนะว่ากอลลี่เมเกอร์นี่ตัวดีนะ น้องโฟกก็แนะนำมาเหมือนกันว่าตัวเนี้ยเอามา จัดการ deck protect นะ เพราะว่า skill นะ เป็นพลัง 8,000 shield หมื่นนะครับ เกรด1 auto rear guard เมื่อมัน boost ถ้า unit ที่มัน boost พลังเป็น 30,000 หรือสูงกว่า counter blast 1การต่อสู้นั้นคู่ต่อสู้จะสามารถ call การ์ดมาป้องกันได้แค่เกรด0เท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถ call เกรด1เกรด2เกรด3หรือ Protect ได้ Protect เป็นเกรด Protect นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขอแค่เกรด0อย่างเดียว ถ้าเจอ Protect อ่ะกอลลี่เมเกอร์ค่อนข้างจะแบก เอามาต่อตูด van เลย van ตีเขาต้องให้ draw PG เรา4รอบ มากสุดก็คือ4รอบ นั่นเอง เท่านั้นเองนะครับ ก็เอามาช่วยแบกตอนที่เจอกับProtect นะ ใบนี้ตอนแรกคุณพ่อก็ไม่ได้ใส่นะ น้องโฟกกันแนะนำมาเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆ เพราะว่า deck เนี้ยมันใช้ blast เยอะ มันใช้ blast เยอะเพราะฉะนั้นทำให้ไอตัวที่ใช้ blast อะพยายามใส่ให้น้อยที่สุดจะดี และไอคนเนี้ยมันมาช่วย soul charge soul charge แล้วมันใช้ soul จากตัวอะไร จากตัวเกรด3ที่เอามา shield ได้ จากไดไลเนอร์ เอ้ย ไดซอรัสเอ้ย ไม่ใช่ไดซอรัสสิ ไดดากอน แล้วก็ ตัวอื่นๆอีกที่มันใช้ soul blast เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้ soul blast เราสบาย ใช้ soul ได้คล่องเสร็จแล้ว เมื่อมัน จบการต่อสู้มัน skill เมื่อลงใช่ไหมแล้วถ้าขึ้น turn ฝั่งตรงข้ามปุ๊บเขาตีมาสามารถใช้เกียร์3 soul blast ทิ้งแล้วเอาตัวนี้มาช่วยการ์ดได้เป็นการ์ดหมื่น ก็ถือว่าเป็นตัวอรรถประโยชน์และใช้ง่ายนะฮะ เป็น Operator Girl ฮารุกะเกต1พลัง 7,000 นะ 7,000 นะฮะ shield หมื่น skill auto rear guard นะครับ เมื่อลงสนาม ถ้า Vanguard มีพลังเป็น 30,000 หรือสูงกว่า soul charge 1ตัวมันบวก 5,000 เป็น boost 12,000 สามารถปัดเศษให้ van ได้เก่ง เก่งและดีนะ ตัวนี้ช่วยหลาย ช่วยทำให้ soul มันพอมาหลายทีมากๆนะฮะ แล้วก็ติด ไดเบฟไว้ 4 ใบนะครับ ก็เป็นเกรด1พลัง8,000 shield หมื่น active Vanguard rear guard บัมเบอร์ turn soul blast 1ชี้ van 1คนบวกหมื่นเอ้ยบวก5,000อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อ Vanguard เราโจมตี hit Vanguard ฝั่งตรงข้าม เอามันยัด soul จั่วหนึ่ง เกรด1คุณพ่อใส่อยู่แค่10ใบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้เกรด1เยอะไปลดเกรด2ไอตัวนี้ออก ไปลดตัวนี้ออกสักใบหนึ่งได้ แล้วไปใส่เกรด1เพิ่ม อาจจะใส่กอลลี่เมเกอร์เพิ่ม หรืออาจจะใส่ รอเร็วก็ได้นะ ไม่เป็นไร trigger ช่วงนี้คุณพ่อ clan Force คุณพ่อค่อนข้างจะติดใจกับการเล่นdraw 5นะ ก็จะเป็น draw PG 4แล้วก็ draw ธรรมดา1นะครับ แล้วก็cri 7นะ คุณพ่อช่วงนี้ค่อนข้างจะติดเป็น draw 5 cri 7สลาย deck นะ เพราะว่าเล่นแล้วค่อนข้างจะเข้ามือเข้าวิธีการเล่นกับคุณพ่อเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็ฮิว4อ่ะ โอเคนะครับ มาวิธีเล่นของ deck นี้ก็แน่นอนนะครับว่าไดเมนยังไงก็ต้องเล่น force 1เท่านั้นนะ ใครจะไปอุตริเล่น force 2นะฮะ ขึ้น van ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ว่ากอลลี่เมเกอร์อยากให้เก็บไว้ก็อาจจะขึ้นเป็นไดเบฟหรือว่าฮารุกะก็ได้อ่ะสมมติขึ้นเป็นไดเบฟ แล้วก็ตีไปเลย แล้วก็ขึ้น2ขึ้น2ก็ไม่ค่อยเซฟิกเท่าไหร่แหละ ก็พวกอะไรก็ได้เหมือนกันหมด ถ้าเป็นPlatinum S ถ้าเรา ride เป็น Platinum S คุณพ่อแนะนำว่าหาอะไรมาต่อตูดมันซะหน่อย อย่างนี้ เพราะมันจะตีอยู่ที่15,000 15,000บวกอีก8,000เป็น23,000มันจะตีทางข้ามจะกัดยาก นั่นเองนะ อันนี้อาจจะลงไว้ก็ได้ตี 23,000แล้วก็ขึ้น van ขึ้นมาอย่างที่บอกว่ายังไงก็ต้องขึ้นเป็น ไดไลเนอร์เท่านั้น เล่นเป็นตัวอื่นไม่ได้เลย ยากเกินไป Imaginary Gift Force Van นะครับ force แรกคุณพ่อมาให้ van ก่อนนะ deck นี้แนะนำว่าให้ force van แล้วก็อีก force หนึ่งให้ force ข้างนะ กด skill เลยนะครับ blast 1 soul 1เปิด top deck 7ใบเอาเกรด3ขึ้นเอาอะไรก็ได้1ใบขึ้นมือก็เน้นให้ดีก็ขึ้นเป็นพวก ไดซอลัส เอามาเล่นต้นเกมถ้าแบบมี dam เหลือหรือเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมือก็ได้เอามาช่วยนะฮะ ไอ้ตัวนี้นะว่าให้ยืนตูดไว้นะ อาจจะลงไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ข้างนี้ก็อาจจะลงอะไรมาช่วยข้างนึงอาจจะลงเป็นไดดากอนก็ได้ แล้วก็อาจจะต่อตูดด้วยฮารุกะนะ แค่นี้ก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างจะ full ถ้าเล่นค่อนข้างจะ full อะ blast 1 soul 1เมื่อกี้ van บวก2 cri ด้วยไอ้ van บวก22,000 cri ไอ้21,000 cri อ่ะแล้วก็อยู่บน force นะฮะ แค่นี้มันก็เล่นอยู่ประมาณนี้ฮารุกะ van พลังเกินแล้ว soul charge 1อ่ะสมมติ soul charge ได้ cri ไปไม่รู้ชาร์จอะไรก็ได้ ตัวมันบวก5,000นะฮะ อู้ล่วง โอเค อ่ะ formation ก็จะมีใช้ไปแล้ว1 blast เหลืออีก1 blast ก็ข้างนี้ตี15,000ไอ้13,000ขอ5,000โคตรเบานะฮะ เสร็จแล้วก็เข้า soul van blast 1เข้า soul van van บวกอีก10,000บวก drive แล้วก็ตีเลย อ่ะ ไม่ต้องกด Glory Maker ก็ได้ต้นเกม หรือว่าถ้าเราคิดว่าเราแบก trig แน่ๆ เรามีความมั่นใจใน top deck ว่า2ใบนั้น3ใบนั้นจะเป็น cri หมด คุณก็ ไอ้นี่ไปเลยก็ได้ถ้ามั่นใจขนาดนั้นแล้ว blast เหลือ3 drive ไอ้นี่พลัง van ถึง15,000 15,000หรือหมื่น35,000บวกหมื่น trigger มาก็บวกไปเรื่อยๆ อ่ะ ข้างนี้จะเป็น20,000 20,000 22,000 32,000ถ้า trigger ก็เป็น42,000แรงมากๆ แค่นี้ แล้วก็ เธอฝั่งตรงข้ามตีมาละเมตัวนี้อยู่ แล้วเขาตีมาสักขอ10,000แต่เราไม่อยากเสียมือตัวเล่นเลยแล้วก็ soul blast เอาสองตัวไปช่วยการ์ดถ้าเรามี Glory Maker อีกใบหนึ่ง แล้วเราต้องการ์ดตรงนี้จริงๆ แต่ไม่อยากเสียมือแล้วมี Glory Maker อีกใบหนึ่งก็อาจจะเอาอย่างนี้ก็ได้ เอามาช่วย save สองข้างเลยก็ได้ เอามาเขาเรียกว่ามันจะไม่นับว่าเป็น intercept นะ มันจะนับว่าเป็นเอามา move มาช่องการ์ดนะครับอ่ะสมมติขอแค่ใบเดียวเพราะว่าฮารุกะไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็มาการ์ด เราจะเจ็บ dam ไม่เลยสักเหลือถือขึ้นสัก4-5 dam เพื่อที่จะว่า มันไม่มีหงาย dam ไง ก็ต้องใช้ฮิวเอา ก็ต้องมีสัก4-5 dam เพื่อที่จะว่าสามได้เช็คฮิวอะไรพวกนี้นะ อ่ะ ขึ้นใหม่ อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่ายังปิดเขาไม่ได้จริง ๆ แล้วมีไดเลเนอร์บนมือคุณพ่อนำว่าไดเลเนอร์ไปเลยนะ ride แล้วก็มันจะลิกกีฟอร์ดข้างไป อันนี้ลุก แล้วก็ counter blast 1 soul blast 1ถอด soul ทิ้งถอดเกรด3ก็ได้เกรด2ก็ได้ถอดไปเถอะ เปิด7หยิบ1ใบขึ้นมืออ่ะสมมติว่าหยิบเจอเป็นไอ้นี่ก็ได้อ่ะ สมมุติว่าจะปิดแล้ว แล้ว ใช้ไป2 dam ใช่ไหมแล้วสมมติเราเจ็บ3 dam อ่ะใช้ไป1 dam เหลือ2 dam 2 dam ใช้เนี่ย1 dam แล้ว อีก1 dam มันใช้ให้ใครคุณพ่อจะนำอย่างนี้ สมมติว่ามี3 dam 3 dam ก็จะเป็น combo ที่ฟูฟลูของมันนะ combo แบบฟูฟลูนะฮะ อ่ะเมื่อกี้เปิดเจอบวก20,000มี force หนึ่งด้วยอ่ะ เป็น30,000 42,000แล้วยังไงก็เกินนะฮะ อ่ะแล้วมีตอนนี้เหลือ2 dam นะ1 dam ให้เกตไดและอีก1 dam ให้ตัวนี้ ข้างนี้ van เกินแล้วบวก10,000แล้วก็หาอะไรมาต่อตูดอาจจะเอาไดเบรฟก็ได้อะไรก็ได้ง่ายๆมาสมมติมีไดเบรฟก็ไดเบรฟ อ่ะ แค่นี้ อ๋อไม่ได้สิเมื่อกี้เรา ride ไปแล้วนะอ่ะอันนี้อาจจะไม่ ride อ่ะสมมติว่าไม่ได้ ride นะ เพื่อที่จะได้กด combo ใหญ่ให้ตัวนี้นะฮะ อ่ะเหลือ2 dam นะ ตีเลย อาจจะไม่ต้อง boost ก็ได้เพราะมันแรงมากอยู่แล้ว 43,000 2 cri 1 drive 2 drive เสร็จแล้วก็ counter blast 1 turn นี้ไม่เคยไกลนะครับ ก็ ride เป็นตัวนี้ blast 1 ride แถวหน้าบวก10,000อ่ะ Imaginary Gift Force Force ให้ข้างนี้ นี่บวก10,000ด้วย หมื่นหมื่นเป็น20,000โอเค ให้ข้างนี้ตีก่อน30,000 van ถ้าเมื่อกี้ได้ trigger ก็อาจจะให้ข้างนี้แบก cri ไปเลย ถ้าเมื่อกี้เช็ค2ได้ trigger ให้ข้างนี้แบก cri ถ้าได้แบก cri ก็จะเป็น40,000 van เอา van ตีต่อ เป็น21 31 41 41,000 skill counter blast 1ลุก trigger สมมติได้ cri อีกก็อาจจะให้ cri ข้างนี้พลังข้างนี้ก็ได้ หรืออาจจะให้ cri พลังข้างนี้เลยก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ตีได้อีกรอบหนึ่ง ตีได้อีกรอบหนึ่ง เนี่ย combo ใหญ่ก็จะเป็นท่านี้ ซึ่งถ้าสมมติว่าตอนนี้เราปิดไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามเขาเหลือ dam ลามือสักใบสองใบอย่างเงี้ยแล้วคิดว่า เขาตายแน่ถึงต้องทำท่านี้นะ แต่ว่าถ้าคิดว่าเขายังไม่ตายคุณก็แค่ ride ไอ้ไดไลเนอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ3 wave อย่างเงี้ยเนี่ยไดไลเนอร์ไปแล้วก็ ตี ข้างตี van ตีลุกข้างนี้ แล้วก็ตีตีสองข้างอีกทีหนึ่งก็4 wave ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ค่อนข้างจะสนุกมากๆ ซึ่ง สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวของ deck นี้ก็คือไม่มีการหงาย dam ทำให้พวกเนี้ย มันค่อนข้างจะใช้ยากมากๆ และสมมติถ้าเป็นอย่างนี้คุณสามารถถอด soul แล้วเสพทิ้งได้หมดเลยด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวนี้เป็นตัวที่ the แบกค่อนข้างดีนะ ถ้าไม่เจอ clan ยิงตูดลากขึ้นมายิงอย่างนารุอย่างนี้เพราะช่วงนี้ meta มันก็คือ meta clan ยิงนะ ยิงได้ก็ค่อนข้างจะเก่งทุก clan นะครับ โอเค ก็ไว้ไปลองเล่นดูนะฮะ กับไดเมนบิวแบบนี้นะฮะ ก็สนุกมากๆอีก deck หนึ่งนะ ได้ลองมาหลายๆตาแล้ว สนุก โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม ลืมเก็บของเลย โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ